เก้นำกัน คือว่ามาเก้นำกัน คือว่ามาเก้นำกันพี่น้องเอาแม่
เจ๊บ้านเสียพิษ
เจ๊บ้าน
หาเงินมา
ผู้หาเงิน
ป้าไปยัง
ไอ้บอยมาสองแสนแปดสองแสนเก้าพันเนี่ย
ไอ้บอย
เอาอีนี้
ไอ้บอยหน่อยไหม
เอาอีนี้บ่อยบ่อยสองแสนเก้าวะ
ครับ
แย่บ่
แพ้อันนี้กับแพ้เงินขึ้นในจังหวัดในมือจังหวัด
มือสองเองหน่วยก็ลองเข้าอีกลองเข้าสามหมื่นหาคน
จะว่าอย่างมันราคาถูกก็ละสิบเจ็ดบาทก็จะว่ามีเงิน
อันนี้เอาขึ้นให้พี่บอยบ่
แม่
อันนี้อันนี้อันนี้ข้ามมาเปิดก่อน
นับระบนี่
อันนับว่านะครับในเดือนเดือนนับอีกครับ
อันนี้มันละหมื่นบ่ครับ
เสียไปเสียวะเสียพิษ
นับ
นับเข้าไป
เขานับอีกเสา
เสีย
ส่วนมากส่วนมาก
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ สองพฤศจิกายนนะครับ
สิเกินได้สิขาดมันหิวนอนนอน
การเสียใจนะ
ไปในกลุ่มอยู่อะไรสดอะไรก็เลยอะไรบาทอยู่
อันนี้มันเป็นไรสดแถมที่ไอไอไอ
แถม
ซ้อกับบอสมา หาหลวงตานะครับ
สองพันเป็นหมื่นสองแสนหก
หลวงตาทำเซ็นสัญญาต่อ จะได้คิวหรือเปล่า
เขาบอกเรื่องที่ไหนว่าเอาไว้ว่าที่ไปเดี๋ยว
แล้วเป็นกรรมการ
มีผู้ข้าวอยู่คุณมาว่างเขานั่งไปหาคนหนึ่งก็เลยโตมาหนาเลย
นั่งไปหาอยู่
โอ้น้ำหายากเอง
บ่ยาก
บ่ไกลเลยสำนักงาน
ไม่อยากแล้วกลัวน้ำกูน้ำที่มันอยากน้ำเพียนเนาะน้ำอยาก
แสดงอยู่หมองไหนเขาไปหมองนั้นละ
ว่าว่าจะกันแล้วกันตกลงกัน ไปเปิดไหมคนลงไปเปิดหรือเปล่าที่เราปาใจ
อย่าเอาไปอันที่บ่อยอย่าเอาไป
สองพันอันที่บอยตั้งต้นขึ้นเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นไปคนเลยบาง
ไปอยู่ดีแย่
ขอบคุณครับแม่ สุปีสุปีนะครับ สุขภาพแข็งแรง
ปีนาไม่ครับเลยปีนาจะไม่ครับนี่ปีนา
อีกตัวอีกเนี่ยมัน
เราดีแบนไปแสดงที่ไหน แม่เบิ่งสู้ขึ้นหิวนอนเนาะนอนหนูนี่แหละ
ที่ได้เดินทางกันไปอีกนั่นคือหมอลำนะครับพี่น้องเรามาถูกมาเข้าสวนน้ำมันไทยหลวงปู่มั่นเออช่วงนี้จะเออเรียบร้อยกันแล้วนะครับในราคาตกลงกันอะไรกันมากันแล้ว
ผมไม่ได้มือกัน มันมันมันมีบางอีสานที่มือ
เขียดด้วย
รอเส้นหน่อยก่อนสิ
ครับพี่น้องช่วงนี้ พี่น้องรู้ว่าอะไร
อ๋อ
หรือจะไปเงิน
หอมก็แน่อีกตั้งว่าสองมือก็จะได้พ่อกันเนี่ย
บ่หอมหรอก
โอ้
มีมาตรการมาดูแลที่รถท่าน ขอให้พี่น้องน้องบ้านเราทุกผู้ทุกท่าน
หอมหลายกล่องโพดก็อย่างไรหอมกัน
สิเว่าหยังกันเลยบ่ได้
อ๋อนี่ไกลนี่ไกลแค่ไปจ้อใกล้มันนั่นเอานั่นเอานั่น
ไปแล้ว
ทำอะไรกันวะ
อีหยังนั่นอีหยังแก้มเจ้าอีหยัง อีหยังอีหยังพี่น้องคนปิดประตูหอมกัน คนปิดประตูหอมกันพี่น้อง
ร้อยเบิ่งร้อย
คนปิดประตูหอมกันเดินทางปลอดภัยนะสอดเด้อ เจอกันนะคะ
เจอกันใหม่
คนปิดประตูหอมกันพี่น้อง